สรุปอาวุธ PSL-03 ที่มาและวิธีการป้องกันและทำลาย PSL-03 เป็นระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง ระยะไกลที่พัฒนาโดยประเทศจีน ถือเป็นหนึ่งในระบบปืนใหญ่จรวดที่ทรงพลังที่สุดในโลกในปัจจุบัน โดยมีพื้นฐานมาจากระบบ BM-30 Smerch ของรัสเซีย เริ่มเข้าประจำการในกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน ในช่วงปี 2004 ถึง 2005 นอกจากใช้ในจีนแล้ว PSL-03 ยังถูกเสนอขายให้กับลูกค้าต่างชาติ ภายใต้ชื่อ AR2 และมีบางประเทศที่ได้จัดหาไปใช้งานเช่น โมร็อกโก เอธิโอเปีย และล่าสุดมีรายงานว่ากัมพูชาก็มีในครอบครอง คุณลักษณะเด่นโดยสรุป ขนาดลำกล้องใช้จรวดขนาด 300 มิลลิเมตร จำนวนท่อยิง มีท่อยิงจรวด 12 ท่อ ระยะยิง สามารถยิงได้ไกลถึง 70 ถึง 130 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับชนิดของหัวรบ จรวดบางรุ่นสามารถยิงได้ไกลถึง 150 กิโลเมตร หรือมากกว่านั้น หัวรบ จรวดมีหัวรบหลากหลายประเภท รวมถึงหัวรบระเบิดแรงสูง แตกกระจาย หัวรบเชื้อเพลิงฟรีอากาศ และหัวรบแบบคลัสเตอร์ ที่บรรจุระเบิดย่อยต่อต้านรถถัง หรือต่อต้านบุคคล และบางรุ่นอาจมีจรวดนำวิถี เพื่อเพิ่มความแม่นยำ แท่นยิงติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกขับเคลื่อน 8x8 แบบวานชาน WS2400 ซึ่งให้ความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ทั้งบนถนนและนอกถนน ระบบควบคุมการยิง มาพร้อมกับระบบควบคุมการยิงแบบดิจิตอลที่ทันสมัย รวมทั้งการบูรณาการระบบนำร่องด้วย GPS GLONASS และ Beidou ทำให้มีความแม่นยำสูงกว่า MRL รุ่นเก่าอย่าง BM-21 มาก พลังทำลายล้าง การยิงเต็มชุดสามารถครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างขวางถึง 67 เฮกตาร์ หรือประมาณ 400 ไร่ ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลต่อเป้าหมายขนาดใหญ่ เช่น ที่รวมพลของทหาร สนามบิน ศูนย์บัญชาการ หรือแบตเตอรี่ป้องกันภัยทางอากาศ วิธีการป้องกันและทำลาย PSL-03 1. การเตือนภัยล่วงหน้าและการอพยพ ระบบเรดาร์ตรวจจับวิถีกระสุนขั้นสูง ตรวจจับการยิงจรวดของ PSL-03 ได้ตั้งแต่ต้นทาง ข่าวกรองและการเฝ้าระวัง การใช้โดรนสอดแนม ดาวเทียม และแหล่งข่าวกรองอื่น ๆ เพื่อระบุตำแหน่งของ PSL-03 2. ระบบป้องกันภัยทางอากาศ ระบบป้องกัน C-RAM ที่มีประสิทธิภาพสูงเนื่องจาก PSL-03 มีจรวดขนาดใหญ่ และอาจมีจรวดนำวิถี ทำให้ระบบ C-RAM ต้องมีความสามารถในการตรวจจับ และสกัดกั้นเป้าหมายที่มีความเร็วสูง และมีขนาดใหญ่กว่าจรวดปืนใหญ่ทั่วไป ตัวอย่างระบบป้องกัน C-RAM ที่มีศักยภาพ เช่น Iron Dome ของอิสราเอล หรือระบบอื่น ๆ ที่ออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นขีปนาวุธพิสัยใกล้ถึงกลาง ระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานระยะกลางถึงไกล ระบบเช่น Patriot S-300 หรือ 400 หรือ THAAD อาจถูกนำมาใช้เพื่อสกัดกั้นจรวดของ PSL-03 ที่อยู่ในวิถีโคจรสูง อย่างไรก็ตาม การใช้ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานราคาแพง เพื่อสกัดกั้นจรวด MRL จำนวนมาก อาจไม่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจ 3. การหาที่กำบังและการเสริมความแข็งแรง บังเกอร์และโครงสร้างเสริมความแข็งแรง การกระจายกำลังและการพรางตัว ซึ่งเป็นยุทธวิธีพื้นฐานโดยทั่วไป เป้าหมายหลักคือการทำลาย PSL-03 ก่อนที่มันจะยิงหรือทันทีที่มันยิงเสร็จ และกำลังเคลื่อนย้าย หรือบรรจุจรวดใหม่ 1. การโจมตีตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ที่แม่นยำ มีระยะยิงใกล้เคียงกัน หรือขีปนาวุธทางยุทธวิธี ความสามารถของ PSL-03 ที่ยิงแล้ววิ่งหนีอย่างรวดเร็วนั้นทำให้การตอบโต้ต้องทำได้อย่างฉับไวและแม่นยำ 2. การโจมตีทางอากาศ เครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์โจมตี โดรนโจมตี 3. การโจมตีภาคพื้นดิน การปฏิบัติการของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ การโจมตีด้วยยานเกราะกำลังพล หากสถานการณ์เอื้ออำนวย การก่อกวนหรือทำลายระบบ โจมตีระบบเรดาร์ ระบบสื่อสาร ศูนย์บัญชาการ และระบบข่าวกรองของข้าศึก การรับมือกับ PSL-03 เป็นการต่อสู้ทางเทคโนโลยีและยุทธวิธีที่ซับซ้อน ต้องอาศัยข้อมูลข่าวกรอง การป้องกันทางอากาศ และการโจมตีตอบโต้ที่รวดเร็วและแม่นยำ เพื่อลดความเสี่ยงและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น ให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะพลเรือนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการรบโดยตรง